แก้วที่ร้าวไปแล้วนะคะ ครอบครัวที่แตกแยกไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอย่างเดิมได้ไหม นี่คือคำถามที่เอ่อน่าเห็นใจมากนะคะ ภรรยาก็ตั้งคำถามขึ้นมาเอ่อจริงๆเนี่ยสามีก็คือขอโอกาส คือสามีนอกใจแล้วก็ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่ตัวภรรยาเองก็ยังติดอยู่ที่ความหลอนนะคะ หรือความ trauma ที่ว่าเธอเจ็บปวดมากแล้วเธอไม่สามารถที่จะลืมเหตุการณ์นั้นได้ วิธีที่ครูใช้ก็คือใช้การสะกดจิต แต่ทีนี้นะคะ การที่จะซ่อมแซมแก้วที่เอ่อร้าวไปแล้วให้กลับมาเนี่ย มันไม่สามารถทำได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวค่ะ จะต้องทำทั้งสองฝั่งนะคะเอ่อผู้หญิงเนี่ยนะคะ ฝ่ายภรรยาเนี่ยที่ถูกนอกใจเนี่ยนะจำเป็นจะต้องฝึกจิตหรือสะกดจิตเนี่ยนะคะ ให้ตัวเองนั้นก้าวข้ามผ่านแล้วก็ให้อภัยนะคะ ให้ได้ ซึ่งมันค่อนข้างยากนะ มันเหมือนกับไม่ใช่ว่าผู้หญิงแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่มันเป็นความกลัวที่ฝังใจมันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ trauma คือคุณคุณสะเทือนใจมาก ก่อนหน้านั้นเขาก็แบบรักและไว้ใจมาโดยตลอด มีความสุขมาโดยตลอด วันดีคืนดี พอรู้ว่าสามีนอกใจมันเหมือนฟ้าถล่มค่ะ มันเหมือนฟ้าถล่มลงมาใครไม่โดนไม่เข้าใจ ใครไม่เจอกับตัวเองจะไม่เข้าใจว่าเวอร์ก็แค่เขามีชู้ก็แค่เขานอกใจหรือเปล่าทำไมต้องแบบอะไรขนาดนั้นโลกจะพังลงมาเลยเหรอ พังค่ะสำหรับผู้หญิงที่รักจริงเอ่อผู้หญิงเราจะบูชาความรักอย่างที่ครูบอกไงมันพังค่ะ พอโลกมันพังแล้วมัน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 แก้วแก้วแตกอะมันแบบช็อกอะนี่มันฉันฝันไปหรือเปล่าสามีฉันนอกใจฉันเหรอสามีฉันมีชู้เหรอมันคือการสูญเสียนึกออกไหมมันมันมันพูดง่ายๆมันเหมือนสามีอุบัติประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตรงนั้นแหละอืมคือมันเหมือนแบบสูญเสียความความรักและความไว้วางใจเอ่อมันยากนะที่จะกลับมาครูถึงต้องถึงขนาดว่าต้องสะกดจิตกันเป็นแบบอื้อฮือหลายครั้งมากจนครูต้องสอนให้ไปสะกดจิตเองอะถ้าคุณไปใช้บริการตามโรงพยาบาลหรือว่าตามสถานที่เขาทำแบบเนี้ยเปลืองมากบอกตรงแพงมากนะคะก็เลยต้องแบบบอกวิธีไปแล้วก็อ๋อเยียวยาเนี่ยนะคะนานจริงๆแต่ถามว่าซ่อมแซมได้ไหมทีนี้มันอย่างนี้ค่ะถ้าเยียวยานานน่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งอะทรยศอีกครั้งหนึ่งมีผู้หญิงบางคนเคยให้อภัยแล้วนะจับได้ว่าเขามีชู้ครั้งที่หนึ่งกว่าผู้หญิงจะข้ามผ่านความเจ็บปวดนั้นไปได้เขาใช้เวลานานมากกว่าจะทำใจได้ นึกว่าเขาเลิกแล้ว ผู้ชายบอกไม่แล้วจะไม่ทำอีกแล้ว ผมเลิกแล้ว ผมไม่ แต่ผู้ชายคนนี้ทรยศอีกครั้งหนึ่ง คือโกหก ไม่ใช่ทรยศอีกครั้งหนึ่ง คือโกหกตั้งแต่ครั้งแรก บอกว่าจะเลิกคุยกับผู้หญิงคนนั้น แต่ไปแอบเปลี่ยนชื่อไลน์ จากชื่อผู้หญิงคนนั้นเป็นชื่อแบบอะไรช่างเปียกอะไรอย่างเงี้ย เออ เปลี่ยนเป็นช่างเปียกช่างเล็ก ให้รู้สึกเหมือนเป็นช่าง เป็น เป็นช่าง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตอนหลังภรรยามาจับได้ เอ๊ะ ทำไมข้อความของช่างเนี่ยพิมพ์แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ คือจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือยังแอบคุยกันอยู่ แบบเนี้ยรักษายากมาก เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ไว้ใจอีกแล้วค่ะ เกินหนึ่งครั้งเนี่ยจะไม่ไว้ใจอีกแล้ว นะคะ ไม่ว่าจะจะกดจิตยังไงก็ไม่รอดแล้วค่ะ อันนี้เคสนี้มันจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อนะคะ ถ้าจะมาให้ครูช่วยซ่อมให้เนี่ยนะคะ มันต้องมีความร่วมมือจากทั้งสองฝั่งค่ะ คือผู้หญิงเนี่ยแน่นอนต้อง ต้อง ต้องมาฝึกหายใจ ฝึกศาสตร์ผ่อนคลาย ฝึกเอ่อปรับคลื่นสมอง อาจจะครูจะมีดนตรีให้ด้วย ปรับคลื่นสมองแล้วสะกดจิตให้ข้ามผ่านไปให้ได้ ผู้ชายเองต้องหยุด แม้แต่คำว่าพยายามก็ไม่ให้ใช้ค่ะ ผมจะพยายามเลิกกับเขา ไม่ ต้องเลิก ผมขอเวลา ขอเวลาไม่ได้ แต่ผมสงสารนะ ไม่ต้องไปสงสาร สงสารเมียตัวเองเหอะ จะเป็นบ้าอยู่แล้ว ทุกข์จน ทุกข์จน ทำไมผู้ชายสงสารคนอื่น สงสารทุกคนยกเว้นคู่ชีวิตคุณน่ะ เห็นแก่ตัว คุณมาเลย อุ๊ย ผู้หญิงคนนั้นน่าสงสาร แบบเขาไม่ ไม่มีเงิน ไม่มีโน่นนี่นี่ ยากจน บลาบลา ทำไมคุณเลือกสงสารเฉพาะคนที่ดูเซ็กซี่ หน้าตา เอ่อ เป็นสาวๆ ทำไมเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารไม่มีอาหารกลางวันกิน เด็กที่ เอ่อ พุงโลขาดสารอาหาร คุณไม่ไปสงสารเขาล่ะ ทำไมต้องมาสงสารคนที่แบบ ฮะ ใช่ไหม คุณไม่ได้สงสารจริงๆหรอก คุณเห็นแก่ตัว คุณอย่ามาอ้าง อ้างว่า โอ้ ผม ผมไม่อยากทิ้งเขา เพราะเขาน่าสงสาร อืม ทำไมเลือกสงสาร ไม่สงสารเด็กยากจนที่ไม่มีข้าวกิน ไม่สงสาร ใช่ไหม ทีนี้คุณมาอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นสารพัดเนี่ย ต่อให้ครูอะสะกดจิตผู้หญิง แต่ผู้ชายไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย ครอบครัวก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ค่ะ ถ้าจะเป็นอย่างเดิมได้ต้องทำทั้งสองฝั่ง ผู้ชายต้องสาบาน ต้อง ตัดใจและอาจจะต้องสะกดจิตด้วยค่ะ ว่า เขาจะไม่ทำอย่างนั้นอีก มันถึงจะไปกันได้ มันถึงจะ ดึงครอบครัวกลับมาได้ ลูกเนี่ยนะคะ หลายเคสจริงๆค่ะ หลังจากที่ผู้หญิงค้นพบว่าผู้ชายนอกใจเนี่ยนะ เขาไม่เหมือนเดิมอีกเลย เขาไม่สามารถมองผู้ชายที่เขารักได้ดังเดิมอีกเลย จากที่เวลาผู้ชายเข้าบ้านมา เขามีความสุข เขาอบอุ่นใจ เอ้ย สามีทำงานเหนื่อยๆกลับบ้านมาดีใจ นั่งดูทีวีด้วยกันหัวเราะคิกคักคิกคัก ดูรายการนู่นรายการนี้ด้วยกันหัวเราะคิกคักคิกคัก ทันทีที่ผู้หญิงทราบ ช็อกค่ะ ทราบว่าผู้ชายนอกใจไปคุยกับคนอื่นเนี่ย มันทั้งเจ็บ ทั้งรัก ทั้งเจ็บ ทั้งแค้น และความแค้นนะ ความเจ็บเนี่ยนะคะ มีความสัมพันธ์กับความรัก หมายความว่ายิ่งรักมาก ยิ่งโมโหมากค่ะ อัตราการโมโห อัตราความเสียใจ อัตราการร้องไห้สัมพันธ์กับความรัก นะ เพราะฉะนั้น พอรักมากเจ็บมากเนี่ย การ move on ก็ยากด้วยนะคะ ยากมากต้องใช้เวลาผู้ชายก็ต้องใช้ความอดทน ไม่ใช่คุณมาบอกว่า เอาอีกแล้ว พูดเรื่องเดิมอีกแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าเลิกแล้ว เลิกแล้ว ย้ำอยู่นั่นแหละ แผ่นเสียงตกล่องหรือไง ก็บอกแล้วพูดชอบขุดเรื่องเก่านัก คือคุณไปหงุดหงิดใส่เขา ทั้งที่จริงแล้วคุณทำให้เขาเพี้ยน เดิมทีเขาก็ไม่เคยเป็นคนแบบนี้หรอก ที่เขาประสาทอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าคุณไป เอ่อ ไปทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอันดับแรกผู้ชายต้องให้ความร่วมมือ คุณต้องไม่ไปตำหนิเขา คุณต้องให้เวลาและให้กำลังใจเขา และให้ความเชื่อมั่นกับเขา นะ ต้องมาเรียกว่าช่วยกัน เพื่อให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม บรรยากาศที่อยู่ด้วยกันและมีเสียงหัวเราะ บรรยากาศที่ เอ่อ ต่างฝ่ายต่างเป็น safe zone ให้กันและกัน ผู้ชายเหนื่อยเรื่องงานกลับมาเจอเจ้านายตำหนิเรื่องนั้นเรื่องนี้เจอลูกค้า เอ่อ ปัญหาโน่นนี่นั่นจากที่คุณเคยกลับบ้านมาแล้วเล่าให้ภรรยาฟัง กลับมาเล่าให้เหมือนเดิม ไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วแบบบึ้งตึงกับภรรยา ไปเล่าให้กิ๊กฟัง เอะอะอะไรบางคนเอาเรื่องในบ้านไปรายงานกิ๊กหมดเลย ไปเล่าให้เขาฟังหมดเลย เหมือนเขาเป็น safe zone ของคุณ ภรรยาคุณไม่ใช่ safe zone ของคุณนะ ส่วนภรรยาเองก็เหมือนกันค่ะ ก็คือจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง move on ให้ได้ ถ้าเขาตกลงสัญญาแล้วว่าเขาจะไม่กลับไปทำอีก เราก็จำเป็นที่จะต้องเอา safe zone เราต้องเป็น safe zone ของเขาละ จะไม่ไปดักคอ เวลาเขาพูดเขาเล่าอะไรเนี่ย เขาขอกำลังใจเนี่ย อ่ะ ไม่ไปขออีนั่นล่ะ อีนั่นไปไหนอ่ะ ต้องไม่ ต้องไม่เมน ไม่ ไม่เมนชั่น ไม่เอ่ย ต้อง move on ไปด้วยกันให้ได้ อืม นะ ไม่เหน็บแนม ไม่ขุด เข้าใจค่ะว่ามันเจ็บ มันอยากจะขุดขึ้นมา มัน มัน <tsk> แต่พยายาม พยายามข้ามไปให้ได้ ส่วนผู้ชายถ้าผู้หญิงเขาข้ามไม่ได้ ถ้าขุดคุณก็ต้องไม่ไปว่าเขาด้วย น่ารำคาญ ไม่ ต้องช่วยกันมาก ๆ ประคับประคอง คุณอย่าลืมนะแก้วมันร้าวอะ แก้วที่มันร้าวไปแล้วเนี่ย มันพร้อมจะแตกเสมอ ต้องระวังในการใช้ จะใส่ร้อนใส่เย็นต้องระวังในการใช้ นะ จะต้องประคับประคองทั้งคู่ ย้ำ ทั้งคู่ ไม่สามารถที่ การที่จะให้ครอบครัวกลับมามีความสุขเหมือนเดิม อบอุ่นเหมือนเดิม ไม่สามารถ ทำด้วยฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งเดียว บางทีผู้หญิงพยายามนะ โอ้ อยากปรับปรุงตัว อยากแก้ไขที่ผ่านมาเนี่ย ฉัน เอ่อ พลาดไปเรื่องนี้ ๆ มี มีหลายเคสบอกกับครูว่า "ครูคะ หนูเข้าใจค่ะ" คนเนี้ยน่ารักมากเลย อ่า "ครูคะ หนูเข้าใจค่ะว่า ที่ผ่านมาหนูอะบ้าแต่งาน หนูอะทำแต่งานหาแต่เงิน หนูไม่มีเวลาดูแลเขา หนูไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไร หนูหาแต่เงิน หาแต่เงิน หาแต่เงิน หนูจะปรับปรุง" อา ผู้หญิงต้องการที่จะ ที่จะปรับปรุง แต่ผู้ชายก็พูดอยู่นั่น ผู้ชายก็บอก "โอ๊ย อีนั่นดีกว่า ผู้หญิงคนนั้นดีกว่า" อา ก็เอามาบอกผู้หญิง อา เหมือนทำนองว่า ฉัน ใจฉันไปแล้ว อะ มัน มันไม่สามารถที่จะกลับ กลับมาได้ ด้วย โดยความพยายามของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นึกออกไหมคะ อืม บางทีผู้ บางคน ผู้ชายบางคนก็ไม่ ว ไม่ ไม่ ไม่ก้าวข้ามเหมือนกัน ผู้ชายก็บอก "ก็เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเธอเคยสนใจฉันบ้างไหม วัน ๆ เอาแต่ทำงาน ดูซิ มี ยัยเมียน้อยนั่นน่ะ ดูแลฉันดีกว่าเธออีก" อะ ถ้าคุณต้องการจะเอาครอบครัวกลับมา ทั้งคู่ ทั้งคู่เลย ผู้ชายจะต้องเลิกกับมือที่ สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาแบบจะพยายาม ไม่ต้องพยายาม พยายามไม่ได้ "อุ๊ย แต่เราคุยกันเรื่องงาน" ไม่ต้องคุย แม้แต่คำเดียวก็ไม่ต้องคุย คุณต้องทำให้เขามั่นใจ อืม นะ ต้องทำให้เขามั่นใจจริง ๆ ช่วยกันประคับประคอง แล้วส่วนฝ่ายหญิงก็ต้อง จำเป็นที่จะต้อง ไปข้างหน้าเหมือนกัน ไม่ย้อนหลังแล้ว ถ้าเป็นไปได้อดทนไว้ ไม่เอาเรื่องเก่ามาพูด ลองประคองดู ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ หลายครอบครัวซ่อมได้ แต่ใช้เวลาค่ะ บอกเลยว่าใช้เวลา ใช้เวลาและความอดทนกว่าจะเอาความเชื่อมั่นกลับมาได้ ส่วนใหญ่ครูจะใช้ซ่อมในกรณีที่เป็น Midlife Crisis กรณีที่ เอ่อ ผู้ชายเนี่ย เรียกว่าไงอะ พลาดจริง ไม่ได้เป็นคนเลวตั้งแต่แรก ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้คิดจะมีเมียสองเมียสาม ไม่ ไม่ได้คิดจะมีโลกสองใบสามใบตั้งแต่แรก แต่อาจจะแบบว่าพลาด เพราะว่าเขาอาจจะเจอปัญหาที่ทำงาน เจอปัญหาชีวิต เจออะไร แล้วจะคุยกับเมียก็คุยไม่ได้ พอคุยกับภรรยาเสร็จปั๊บภรรยาชอบ คือข้อเสียของสามีภรรยาที่อยู่กันมาเป็นสิบ ๆ ปี เป็นลักษณะที่ว่ามักจะไม่เป็น safe zone ต่อกันและกัน อันนี้เป็น เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝากไว้เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เรารู้ใจกันมากเกินไป ข้อดีของการรู้ใจคือบางทีอะผู้ชายมองไปที่ตู้น้ำ บางบ้านนะน่ารักมากเลย ผู้ชายมองไปที่ตู้น้ำปั๊บผู้หญิงกดน้ำมาให้รู้ว่าจะกินน้ำเย็น รู้ว่าจะกิน คือแค่มองไปที่ตู้กดน้ำผู้หญิงกดมาให้เลย เออ มันเป็นข้อดีแต่บางครั้งก็เป็นข้อเสีย เวลาผู้ชายจะพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจะพูดอะไรอีกฝ่ายจะดักคอค่ะ อืม เช่นอะไร ผู้หญิงบอกปีเนี้ยฉันจะลดน้ำหนัก <laughs> ผู้ชายบอก เฮ้อ พูดมากี่ปีแล้วล่ะ อ่ะ ผู้หญิงรู้สึกโกรธปี๊ดนะ ไม่ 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 support ไม่ให้กำลังใจฉันเลย พอผู้ชายไปปั๊บ อุ๊ย ลงไปดู Lazada รองเท้าลดราคา รองเท้าวิ่งลดราคา เฮ้อ ซื้อมาน่ะ คู่เก่าน่ะ วิ่งไปกี่ที วิ่งสามวันก็เลิก เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันไม่ให้กำลังใจกัน มันต้องมาปรับนะ พวกเมียน้อยพวกกิ๊กเขาเป็นงานค่ะ พอผู้ชายบอก อุ๊ย จะไปซื้อรองเท้าวิ่ง โอ้ ดีจังเลย โอ้ พี่นี่แข็งแรงเลยนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย อุ๊ย แล้วดูท่าวิ่ง พี่ดูท่าวิ่งอย่างกับนักกีฬาโอลิมปิก พวกที่เป็นสตรอเบอรี่เนี่ยมันสตรอเบอรี่มากค่ะ มันจะพูดให้ผู้ชายภาคภูมิใจรู้สึกดีกับตัวเอง มันถึงผู้ชายถึงได้ละลาย ถึงได้หลง ถึงได้หลงผิดไปไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับปรุงกันนะ จากที่เคยดักคอกัน ที่เคยกัดกันเสียดสีกัน จะไปได้กี่น้ำ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้กำลังใจกัน โอเค คราวเนี้ยจะคอยให้กำลังใจ เพราะบางทีเนี่ยการที่ที่ผ่านมาเขาทำไม่สำเร็จไม่ได้แปลว่าครั้งหน้าเขาจะไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้กำลังใจ ก็เพราะว่า เฮ้อ จะวิ่งได้กี่วัน ก็เพราะแบบนี้เขาถึงได้ไม่ได้กำลังใจ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหันมาให้กำลังใจกันและกัน เราต้องหันมาปรับปรุง ทุกอย่างมันต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะคะ การที่เราจะเอาครอบครัวที่อบอุ่นกลับมานั้นจะต้องใช้ความร่วมมือถึงสองคน ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้านัดทำ session กันได้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะดีมากนะ ถ้าฝ่ายเดียวมันจะยากอะ มันเหมือนปรบมือข้างเดียวเนาะ ฝ่ายหนึ่งพยายามอีกฝ่ายหนึ่งก็นอกใจไปแล้ว ใจไปทางโน้นแล้วจะหอบเสื้ออยากจะหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเมียน้อยแล้ว มันไม่มีประโยชน์ ต้องเป็นคนที่สำนึกผิด สำนึกผิด ผู้ชายต้องสำนึกผิด แล้วก็ เอ่อ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วผู้หญิงก็เข้ามาคุยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นอะ session อย่างเงี้ยจะไปรอดนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครต้องการจะปรึกษาเบื้องต้นว่าเออเราจะเราจะทำเป็น เอ่อ ครอบครัวหรือว่ายังไงเนี่ยนะคะ แอดไลน์มาปรึก มาจองเวลานะคะ แอดไลน์มาจองเวลาปรึกษาครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ